ครับ สวัสดีครับ หลังจากได้รับบัตรคิวนะฮะเข้าคิวตามกติกา ก็ได้หมายเลขก็มันยืนรอเพื่อให้เจ้าหน้าที่เรียกเพื่อที่จะเข้าไปฉีดภายในตัวอาคารนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่มาใช้บริการฉีดเข็มที่2นะครับ โดยมากจะเป็นเข็มที่2แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นนี่ฮะบรรยากาศฝนก็รินลงมานะครับทำให้บรรยากาศที่มาใช้บริการก็เย็นครับบางท่านก็เคลื่อนตัวเข้าไปอาคารที่บังฝนนะครับ ก็ไม่หนักครับ เพียงแต่ให้บรรยากาศที่ไม่ร้อนเหมาะสำหรับผู้ที่นั่งรอคิวนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ไม่อยากบอกนะครับว่าได้หมายเลขคิวเท่าไหร่เดี๋ยวจะหาว่าใบ้หวยนะครับเพราะช่วงนี้แต่ละคนก็หวังพึ่งโชคหวังพึ่งลาภนะครับครับ ส่วนด้านท่านใดที่อยู่นอกตัวอาคารก็ทยอยเข้ามาในอาคารนะครับ เพราะว่าฝนโปรยปลายลงมานะฮะครับนี่คือบรรยากาศที่พี่น้องชาวไทยมารับบริการฉีดวัคซีนเข็มที่1เข็มที่2นะครับสวยมากครับโอเคมากเป็นบรรยากาศที่ดีเข้าร่มเข้ากันเปียกเพราะแต่ละท่านก็ไม่ได้เอาร่มมาฮะบรรยากาศให้ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมส่งทำ YouTube เสร็จผมจะส่งเข้าใน Facebook ครับแต่ละท่านนะครับโปรยปลายมาทีเดียวครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับพอทีวีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ